ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น วันนี้โค้งสุดท้ายเซียนขาดปัด ใครที่ยังไม่เห็นตัวเลขแนวทางเนาะ 78 ก็เข้าตรงๆ 90 งวดที่ผ่านมาก็เข้าล่าง ฟันล่างเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้มีตัวใดแน่ บางคนบางท่านอาจจะยังไม่เห็น แอดมินจะมาสรุปให้โค้งสุดท้าย และพร้อมเลขลับเกาหลีพี่น้อง มาลุ้นไปนำกัน มารอติดตามไปพร้อมๆ กันเนาะ เอาแอดมินจะสรุปให้ครับผมสำหรับเซียนขาดปัดเนาะ เอามีตัวไหนบ้าง ชุดต่องวดเซียนขาดปัดพี่น้อง บางคนอาจจะยังไม่ทันเห็นเนาะ เพิ่นให้มากก็คือ 079 ได้อพี่น้องเด้อ 079 279 เพิ่นฟันไปที่ 3 ตัวบนเนาะ สำหรับ 2 ตัวบนก็พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอา ถ้าแยกออกมาก็จะเป็น 79 นั่นแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็มีตัวหนึ่งไม่เหมือนเพื่อนก็คือ 54 อย่าลืมชุดนี้เด็ดขาดเนาะ 79 54 ได้พี่น้องเด้อ แล้วก็เลขฝันเพิ่นก็เลยเป็น 3 ตัวนี่มี 3 ชุดพี่น้อง เลขฝัน ฝันเห็นช้างสองเชือก แม่กับลูกมาหาเพิ่น แต่ว่าโตลูกแล่นมากอดเพิ่น เพิ่นก็เลยตีเป็น 591 หรือว่า 1951 อย่างนี้แหละพี่น้องเนาะ สำหรับล่างงวดที่แล้วฟัน 90 งวดนี้ 04 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนขาดปัด 04 งวดนี้ฟันล่างเนาะ แล้วก็ 04 94 เนาะ ใครที่เห็นก็จะจำได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 74 ด้วยเนาะ เบิ่งดีๆ พี่น้อง อันนี้คือชุดต่องวดของเซียนขาดปัด ชุดต่องวดเพิ่นเนาะ เอา เห็นกันไหมเนาะ เห็นกันไหม แคปหน้าจอเอาเนาะ อันนี้คือชุดต่องวดได้อพี่น้องเด้อ เซียนขาดปัด ไม่มีเปลี่ยนแปลงให้ตั้งแต่ต่องวดเนาะ นี่คือชุดล่าง วงกลมคือชุดนี้เน้นๆ ล่าง บนก็คือชุดนี้เนาะ ลงท้ายด้วย 79 เป็นบนเด้อพี่น้องเนาะ ก็ แล้วก็มี ชุดที่สองครับผมชุดที่สองนี่เป็นเลข ไปขออยู่ภูมิหน้าครับผมเนาะไปตอนกลางคืนไปขออยู่ภูมิหน้าเพิ่นพาลูกสาวเพิ่นไป เนาะจากเขตมาสรุปให้ฟังกับเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมคล้ายๆใกล้เคียงกันพี่น้องเนาะสำหรับเส้นขาดปัด เนาะ ขออยู่ภูมิหน้าเพิ่นก็เลยเห็นเป็น มีเจ็ดมีห้ามีเก้า เนาะ ใครที่ยังไม่เห็นชุดนี้ ให้เป็นแนวทางในเพียงเด้อผู้ใดมักชุดนี้ก็จัดได้แต่ว่า79ก็คือตรงกัน79สำหรับ79นี้เนาะ791ก็คือแอดมินเห็น ไปก็คือไปขุดขออยู่พุ่มพ้นอยู่หน้าพี่น้องเมื่อคืนนั้น ไปร่วมกันแต่ว่าต่างคนต่างเห็น เนาะ ลูกสาวเพิ่น ผู้น้อยเห็น78พี่น้อง ผู้ใหญ่เพิ่นเห็น71ตรงกันกับแอดมินน่ะเนาะแต่ส่วนตัวของเสี้ยนขาปัดเพิ่นเห็น นี่759เนาะก็ตรงกับเลขศูนย์เลขคำนวณเพิ่นล่ะ79เนาะ เนาะพี่น้องเอาอันนี้คือสุดไปขออยู่ภูมิต่างหากไม่ใช่เลขคำนวณเนาะแต่ว่าเลขคำนวณไปโค้งสุดท้าย ไปโค้งสุดท้าย เพิ่นก็เลย เน้นให้มา น้อยๆแข็งๆเพิ่นว่า9มาบน4มาล่าง เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขเส้นขาดปัดอันนี้คือโค้งสุดท้ายประมวลออกมาถ้าใครชอบชุดนี้ก็ยังโค้งเดิมก็ยัง04ก็ยังโค้งเดิมคือเก่า ก็เน้นล่างคือเก่าพี่น้อง04 94 4หลักหน่วย เนาะ สำหรับ3ตัว ก็ยังคงเดิม เนาะ579ที่เพิ่นเห็นอยู่โพ้นนั่นแหละ เนาะ579เลขสูตรเพิ่นกับ79คือกัน ถ้าเป็น279 079มันเจอพี่น้อง เนาะ54ก็ยังนำคือเก่า ก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณ เนาะอันนี้แต่ว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ชุดนี้พี่น้องนี่เพิ่นว่า2ใบ579ฝันว่าได้เห็นเนื้อคือเก่า งวดว่าหันก็ ซื้อ90ไว้ ฝันว่าได้แบ่งเนื้อ ให้คนหลายพี่น้องเป็นเข่งเลยงวดนี้หลายก็เข่งหนึ่ง เข่งเครื่องมาสั่น ไม่แน่อาจจะได้เยอะกว่าเดิมอาจจะ3ตัวอาจจะมาเนาะ อันนี้คือเลขเส้นขาดปัดได้พี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายแอดมินจะสรุปให้นี้อย่างนี้แหละพี่น้องโค้งสุดท้าย ของเซียนขาดปัดเนาะ อันนี้คือเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่น เนาะ <coughs> สำหรับเลขภูมิอยู่หน้าเพิ่นอธิษฐานเลยพี่น้องถ้า เพิ่นให้เพิ่นว่าเพิ่นขอไป10งวดเลยรอดูไปนำกันว่าจะมีไหมงวดนี้ เนาะ เพิ่นขอไป10งวด งวดว่าหันเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะก็ได้เนี่ย759แล้วก็73 73ตุ๊กแกร้อง78ลูกสาวน้องผู้น้อยๆเพิ่นเห็น เนาะ เอาบัดนี้ ลับเกาหลีพี่น้องเรียกลับเกาหลี เนาะ ลับเกาหลี มา มื้อเช้านี่แหละ ก็เลยเอามาประมวลใส่กันกับเซียนขาปัดเพิ่น เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ขอมา เป็นเลขมีที่มา เนาะ ก็พิจารณามาเอาเด้อพี่น้องเด้อทางช่องให้เป็นแนวทาง เนาะ ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล มักก็ค่อยจัด เนาะ เดี๋ยวมันจะเขียนให้ลับเกาหลี หายแล้ว ลับเกาหลีขาดปัด โอ้ ตาหลบพี่น้องเอ้ย ไปหาปากกาอยู่ ลับเกาหลีขาดปัดจะมาหลายชุดเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขออนุญาตหลายๆมีเสียงนั่นเสียงนี่เนี่ย ลับ เกาหลี ขาดปัด ซึ่งเพิ่นได้นำมา ทุกงวดได้พี่น้องเด้อ งวดนี้ ก็มีบางงวดเข้าบางงวดหลุดเนาะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา งวดนี้จะมี3ชุดเด้อพี่น้องพิจารณา ไว้ให้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มา661ครับ661 3ตัว เนาะแล้วก็440 661แล้วก็440แล้วก็50ครับ นะ <coughs> จำได้แล้วพี่น้องเด้อ 661 พี่น้อง แอดมินจะบ่ตัดให้เนาะ ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอา ถ้าใครชอบตัวนี้ สำหรับลับเกาหลีขาดปัด มาตรงกันพี่น้อง 440 กับมาตรงกันกับสูตรเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นให้มาตั้งแต่ตอนงวดนั่นแหละ แต่ว่าเซียนเพิ่นให้มาจังซี่ เอาแคปหน้าจอสำหรับลับเกาหลีขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ 661 อย่าลืมตัดแล้วกัน 66 61 จังซั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ 40 44 แล้วก็ 50 เนาะ นี่คือโค้งสุดท้ายเซียนขาดปัด ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอ เอา เผื่อมีโชคมีหมานนำกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ